โอ้สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องพันธ์กบินนะคะ วันนี้ก็ พาเม่คำยงค์มาอาบน้ำค่ะแม่แม่จ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเล็กๆให้ด้วยนะคะ คุณเม่คำยงค์ถูใหญ่เลยค่ะ โอ้
ยังโยม หายคันยัง ถูกก็แบบ
เจ้าคันแล้วอันนี้บึงแล้ว <laughs> หายคันหรือยัง สงสัยจะหายคันแล้วไม่ถูแล้วไปอาบน้ำต่อไหมคำยง ตอนนี้ถูต้นไม้เสร็จแล้วนะคะแม่แม่จ๋า <laughs> ทั้งตดแตกทั้งยังหมดเลยวะคำยง อาบน้ำสนุกใหญ่เลยนะคะ คุณแม่จ๋า ว้าวขี้แตกอีกเลย อ่ะเบนเบนมาเบนเบนอ่ะคำยง อยากกลับบ้านแล้วเบนเบนถอยไปทางนู้นน่ะเร็ว อยากไม่ควานแล้ว มาทำไมนี่ <laughs> จะกลับบ้านแล้วเม่คำยงค์อาบน้ำเสร็จไม่ทันเลยจะกลับบ้านแล้ว <laughs> ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะ
เสร็จแล้วครับ
ตอนนี้อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว อาบน้ำยังไม่ทันไรจะกลับบ้านแล้วค่ะแม่ๆจ๋า
หาลูกชายแล้วครับ
วันนี้กลับจะถึงบ้านแล้ว ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้องพันธ์กบินให้ด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ๋า ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะคะ น้องอ้วนรออยู่แล้ว อ้วนวิน คุณแม่มาแล้วนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องเล็กๆให้ด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า